พระอัสสชิเถระ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ผู้กล่าวคาถาสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตของพระสารีบุตร ภิกษุผู้มีมารยาทน่าเลื่อมใสผู้ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคต้น จากบุตรพราหมณ์ผู้ศรัทธาสู่พระอรหันต์ผู้เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดอัครสาวกผู้ยิ่งใหญ่ เรื่องราวของท่านเต็มไปด้วยความศรัทธาและปัญญาที่ยังคงเป็นแบบอย่างมาจนถึงปัจจุบัน มาร่วมค้นหาความหมายของคาถาอันทรงพลังนี้พร้อมเปิดตำนานพระอัสสชิเถระ ประวัติพระอัสสชิเถระ ท่านพระอัสสชิเป็นบุตรพระมหาศาลในเมืองกบิลพัสนคร พราหมณ์ผู้เป็นบิดาได้เห็นพระมหาบุรุษมีพระลักษณะถูกต้องตามตำราลักษณะพยากรณ์ศาสตร์ ในคราวที่ได้รับเชิญเลี้ยงโภชนาหารในพระราชพิธีทำนายพระลักษณะของพระองค์ จึงได้มาบอกเล่าให้ท่านฟังและสั่งไว้ว่าบิดาก็แก่เฒ่าชราแล้ว เห็นจะไม่ทันเห็นพระองค์ ถ้าพระมหาบุรุษเสด็จออกทรงผนวชเมื่อใดให้ออกบวชตามเสด็จเมื่อนั้น ตั้งแต่นั้นมาท่านมีความเคารพนับถือ และเชื่อในพระองค์เป็นอันมากเมื่อพระมหาบุรุษเสด็จออกทรงผนวชแล้ว และกำลังบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ ท่านได้ทราบข่าวจึงพร้อมด้วยพราหมณ์สี่คนมีโกณฑัญญพราหมณ์เป็นหัวหน้า พากันออกบวชตามเสด็จคอยเฝ้าปฏิบัติพระองค์อยู่ทุกเช้าค่ำตลอดเวลาที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ถึงหกปี ยังไม่ได้บรรลุธรรมพิเศษอันใดทรงทราบแน่ในพระทัยว่าไม่ใช่ทางแห่งการตรัสรู้จึงทรงเลิกบำเพ็ญทุกขกิริยานั้นเสีย ตั้งพระทัยบำเพ็ญเพียรในทางใจสืบต่อไปทว่าท่านเข้าใจว่าพระองค์คลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นผู้มากๆในกิเลสกามคุณเสียแล้ว เห็นจะไม่ได้บรรลุธรรมพิเศษอันใดอันหนึ่งเป็นแน่นอนจึงเกิดความเบื่อหน่ายพากันและทิ้งพระองค์เสีย แล้วหลีกไปอยู่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสี ครั้นพระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญเพียรในทางใจได้ตรัสรู้แล้ว จึงเสด็จไปตรัสเทศนาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรโปรดเป็นปฐมเทศนา และวันต่อมาตรัสปกิรณกะเทศนาท่านได้สดับเทศนานั้นพอเป็นเครื่องปลุกความเชื่อและเลื่อมใส แต่หาได้สำเร็จมรรคผลอันใดไม่ ครั้นได้สดับปกิรณกะเทศนาที่พระองค์ตรัสในวาระที่สี่ท่านได้ดวงตาเห็นธรรม การอุปสมบท ท่านได้ทูลขอบรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยพระองค์ทรงรับให้เป็นภิกษุด้วยวิธี เอหิภิกขุอุปสัมปทา ครั้นการต่อมาได้ฟังเทศนาอนัตตลักขณสูตรที่พระองค์ทรงแสดง ในลำดับปกิรณกเทศนานั้น ท่านพร้อมด้วยภิกษุสี่รูปคือพระโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานามะ ได้บรรลุพระอรหัตผลเป็นพระอเสขบุคคลก่อนกว่าพระอริยสาวกทั้งหมด การบำเพ็ญประโยชน์ประกาศพระศาสนา ครั้นเมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาทรงส่งสาวกไปประกาศพระศาสนาในตอนปฐมโพธิกาล ท่านเป็นองค์หนึ่งซึ่งอยู่ในจำนวนนั้นได้ช่วยเป็นกำลังประกาศพระศาสนาในนานาชนบท ปรากฏว่าท่านเป็นผู้เฉลียวฉลาดรู้จักประมาณตนไม่โอ้อวดหรือเย่อหยิ่ง กิริยามารยาทก็เป็นที่น่าเลื่อมใส เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ณประเวฬุวันในกรุงราชคฤห์ วันหนึ่งท่านเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์อุปติสสปริพาชก เดินมาแต่สำนักของปริพาชกได้เห็นท่านเข้าเกิดความเลื่อมใส จึงขอให้ท่านแสดงธรรมให้ฟังท่านกล่าวว่า ผู้มีอายุเราเป็นคนใหม่บวชไม่นานเพิ่งมายังพระธรรมวินัยนี้ ไม่อาจแสดงธรรมแก่ท่านโดยกว้างขวาง เราจะกล่าวแก่ท่าน โดยย่อพอรู้ความ แล้วท่านก็แสดงธรรมแก่อุปติสสปริพาชกพอเป็นความว่า เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโธจะเอวังวาทีมหาสมโน แปลว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตกล่าวถึงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับแห่งธรรมนั้น พระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ อุปติสสปริพาชกได้ฟังก็ได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุพระโสดาบัน แล้วท่านก็ได้ชักนำให้ไปเฝ้าสมเด็จพระบรมศาสดาภายหลังปรากฏว่า อุปติสสปริพาชกได้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา มีนามว่าพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกฝ่ายขวา จัดว่าท่านพระอัสสชิได้สิทธิสำคัญมากองค์หนึ่ง ท่านดำรงอายุสังขารอยู่พอสมควรแก่กาลแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน